สวัสดีทุกคนเนาะวันนี้เฮาก็พาทุกคนมาหล่อหาแนวกินอีกแล้ว แต่ว่าบ่ได้ไปหาอยู่ป่าอยู่ดงโดมาหาอยู่ตลาดนั่นเองเอาโอเคเนาะตอนนี้เฮาก็อยู่ที่หน้าตลาดแล้ว เดี๋ยวสิพาไปรอเบิ่งแนวกินเนาะมาเบิ่งว่าเฮาสิได้หยังเมื่อกินมื้อนี้
แก้วมันม่นแก้วมันม่น
อันนี้โลเท่าไหร่ป้าพร
โลเจ็ดสิบ
โลหนึ่งเจ็ดสิบก้อยก็แซ่บอยู่บ่ป้าพร
โอ้ย
แม่นบ่
นี่เด็กพัก
โอ้แม่นบ่ สมปลาวาปลาพร ยังสดสด
เกือบสองโล หกแปด หน้าห้องต่อหกหา สองโลแม่
โลห้าสิบก็บ่ได้บ่
สอง
อ่าจะแสนหนึ่งเนี่ย
แต่จะเจ็ดสิบ ที่สองโล
สิซื้อมาเฮ็ดสมนะ
แซ่บได้เฮ็ดสม
โอ้
โลเจ็ดสิบตัว
บ่เทื่อปลาเพียนี่โลเท่าไหร่ซะ
ปลาเพียวโลหะ
เท่ากันก็บ่ได้บ่
เมื่อไรได้ค่ะ
ไม่มันแสนสาม
อันแสนสาวสิเอา
แสนสามก็เอา
<laughs>
ห้าพัน
เป็นเงินบาทก็ประมาณห้าร้อยบาทเนาะ บ่ฮอดเนาะประมาณสี่ร้อยบาทโอ้โหเอาโอเคเอาแสนสาม ว้าวตัวบักใหญ่ ปลาพรเดี๋ยวสิซื้อมาเฮ็ดสมปลา
จะซอยที่
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่ง
ติดติดเบิ่ง
โอ้
เอาวะ
พอแล้วได้ปลาพรแล้ว
ตอนนั้นเรียกสมตัวนี้เพิ่ม
มาละ ได้แล้ว
สี่สิบห้าก็เอาที่ลูกแม่สิเมื่อนะ
สามหาตี
ว้ายมันขึ้นลูกหลาคำแท้
ปานะ
รูปมาหาลูก
ถาดเท่าไหร่กุ้งเนี่ย
สิบพันนะ สามจานข้าวหาที่ไม่ไหม้ได้เนี่ย
เออตุง กุ้งมีแต่ตัวบักใหญ่ๆ
อืม ก็ใส่ไส้แบบต้องทา
โอ้ กุ้งแม่น้ำคลองสะ
เออ
สามหาแต่ว่าปลาตองจ้ะ
สามหาก็เอา
เอา ใส่ ได้แล้ว ซื้อมาลาบ
นี่เด้ลูกเอาบ่
อันนี้ขายยังไงสะ
เจ้าหาก็เอาลูกแม่ค้าสามสิบห้า
บ่เอาแต่ปลาตองพ่อ
มาไม่น่าแดงสามกองสิบอยู่ตรงหาพันมามา
แมงกะซอนเท่าไหร่แมงกะซอนเนี่ย เอาจานหนึ่ง ผู้สาวหน่อยขายแมงกะซอนอ่า มีแล้วหมักแตง
มามา
ผู้สาวหน่อยขายแมงกะซอนวะ โอ้มามามาโอเคมา <laughs> เอาใส่นี่ลูกโอ้เอาเท่าไหร่ห้องเจ้าเนี่ยเท่าไหร่ห้าพันอ่ะเอาอีกละ
ขอบใจนี่ติดา
<laughs> เขินหมักแตงเหรอ
ดูไว้ย่าง เออนี่สามกล่อง
มีแล้วหมักแตงอุ้ยหมักพริกเจ้านี่ขายกล่องเท่าไหร่นี่
กล่องหาพัน
เอากล่องหนึ่งกล่องห้าพัน
ซอยเวที่บักแตง
อุ้ยบายบายแล้วลูกมันสีแสบ
เอาอย่าบายเด้ออย่าบายเด้อ
เอากล่องหนึ่ง
คือซอยแน่นี่จะหาพัดนี่ก้นเบาไปเนี่ยบักแตงมันต้นอ่อนๆเด้อฮะ
หมักแตงอยู่สวนเพิ่นเองนี่เนาะ
อยู่สวนเองนี่แหละลูกเอ้ย
อ่าอู้แต่สะออน
กล่องสามกล่องสิบพัน
เอาแต่บักเพชรซะซอยจ้ะ
บักแตงเลยสิบ่ซอยซอยสีทงหนึ่ง
<laughs> มันหนัก
ใส่รถเมื่อแต่ว่าลูกเอ้ย
<laughs> ใส่รถมา
เอาเนาะเอาถุงหนึ่งเนาะเอาซอยสิติวะซอยกันจ้าก็ทอดกับบ่มีนี่
ฮะ เอาเอาสันเอาเราขอป้าไปนี่วัดหนึ่งเด้อเดี๋ยวสิยางมาเอา
โดย โดย
มันเป็นเท่าไหร่เลยอันนี้
พอดีโดดแต่เงินบ่ได้ทอดนี่
อ๋อ โอเคเอาป้าไปนี่เดี๋ยวสิมาเอาซะเดี๋ยวรอก่อนวัดหนึ่ง
โดย
เพียก
เท่าไหร่ได้เขียนหน่อย
เก้าสิบห้าก็เอาลายนะไม่ได้พวกกินหัวเก้าสิบห้าบาท
สมผักกุมขายยังไง
ขายก่อเท่าไร
ก็ละพันเอาให้ในสามอันแซ่บเลยสมผักกุมผู้ใดเคยกินในสมผักกุมเป็นผักที่เกิดอยู่กลางดอนเนาะแมนเกิดอยู่กลางน้ำ
จะเอาจักพันเนาะ
เอาสามพัน
เอาหา
เขาจะเอามากินลิฟต์ได้บ่
บ่ก็บ่ได้เนาะกินดี
โอ้มีแต่ขันสม
คม คม
สามบ่
อันนี้เฮาเฮาคั่นมันส้มเฮาก็กินได้
สาวหูบุรี เออแถมเด้อก่อน
อ๋อ อ๋อ
แถมแล้วก่อนก่อนหนึ่ง
ว้าสมผักกุมแม่เฒ่าทุ่มเล่ามากก็ว่าตักไข่แล้วแน่ <laughs> ผู้ใดสิต่อ <laughs> นั่นนี่ <laughs> อู้แต่สะออนไข่หมูแดงจานหนึงเท่าไหร่ไข่หมูแดงสองจานสิบห้าอู้แต่สะออนอ้าวสามพันโดยขอบใจกันปลาเพียตั้งหลายอีหลีอู้
ไอ้ในตัวเดียวหัน
สะออนอู้ยไปซื้อมาแล้วตั้งสองโลพุ่น
ในที่ตัวเดียวนี่ซอยตีซื้อหมองนี้ซื้อหมองนี้ซอยนี้
อ่ะ พุ่นนะ
ตัวเดียวนี่พอได้ซื้อน้ำมัน
จนนักกระตาเลยเนี่ยนั่นนี่เอ๊
เอาตัวเดียว
นี่แล้วตาสะออน
ผสมบ้านเฮาเอง
เท่าไหร่เนี่ย
ห้าพันนะ
อืมเออเอาอันนี้
อีเดียสามมาตรง
แต่สะออนเนาะต้นใหญ่ต้นดี
เอาบอลโลหะสีหอยตัวเดียวหาขายหาค่ะ
ปลาอยู่ตลาดนี้มีตั้งแต่สดๆใหม่ๆลอยลาวๆอยู่ เราไข่มาเท่าไหร่
พันหนึ่ง พันหนึ่งสองพันสองหมัดสวยละ เบิดไหนสองหมัดเนาะ
พอแล้วพอดีเป็นหาพ่อเนาะ
นี่มีสามเอาเบิดนี่เป็นหา
ฮะ บอกให้มันร่วมกับหลอกไข่เป็นหา
เราใส่สี่มัดบ่นี่
หลอกไข่สามมัด
สี่
เอามันละพันวะ อ๋อเอาเอาเอาเบิร์ด
นี่เป็นหา
โอเค ผักชีหอมมีแล้ว
ใส่ได้มีหรือ
ตังฉายมีแล้ว เอากุ้งเอียงคือขาวแท้
นั่นเท่าหน้าเท่า
โอ้ ขาวอีหลี
แม่บักแป้งนี่นะ
ขาวจั่วเลย <laughs> ขาวเป็นขาว เออจานหนึ่งเท่าไหร่
ห้าพัน
จานหนึ่งห้าพัน
ห้าพัน
แป้งนี่สี่
โอ้ หนู
แม่น
เท่าไหร่นี่
แป้งเฮ้ยสามพันเฮ้ย เฮ้ยแป้ง
เอา
ใส่ปู
ใจเด้อ
ใช่ไหมนั่นน่ะ สามสิบห้า
ซื้อแล้ว ขอเห็นของเจ้าซาไป
ปะนัง
เท่าไหร่ได้เนี่ย
สามสิบห้าสามสิบก่อนจะเสีย
เอือบเนาะ
สามสิบสามสามสิบ
เศร้าเลยบ่
ได้แต่สามสิบนะ
คันเศร้าสิเอา
ได้ละสามสิบหนึ่งให้ต่อสิบเลย
เอาเมลูกสิบห้าพัน
อันนี้มันหอยอย่างนี้
ห้อยของร้อนเนาะลูกสิบห้า ลูกแซ่บห้อยของ
โอ้หอยโข่งวะนี่
กินมะขี
โอ้เอาถุงหนึ่งจ้ะ บ่แม่นหอยสลีติ โอเค โอ้
กว้างกว้าง
โอ้อันนี้อีกวงอีกี้
อีอี
อี <laughs> จะกี่จะกวง เอาอันนี้เด้อเอาหอยโข่ง
เอาทงเดียวลูก
ด้วยเอาถุงเดียว
สามทงสหาแม่แม่สิลูก
โอ้ยหลายหลายกินมาเบิด เอาเถอะ
นางสมมัมมาซื้อบ่
ส้มมัม
มัมปะกอลูกมัมปะกอสมปะพ่อ ที่บ่ซื้อ
มัมปะกอสมปะพรเพิ่นว่าโอ้
โดยโดยทายเอาโลดมัมปะกอสมปะพ่อ
โอ้ โอ้หอม โอ้อันนี้สมปะพร
โดยสมปะพ่อเอาไม่ลูก
ซื้อปะพรเมื่อแล้วเดี๋ยวสิมาเฮ็ดสม <laughs> อันนี้ทงเท่าไหร่นี่อู้มันจะแซ่บขนาด
ทงซ่า ทงซ่าคนนี้ทงสิบ
บ่ได้ซื้อซอยเด้อซื้อแต่หอยซอย พอแล้วเด้อ <laughs> จะเบิ่งของกินเฮาเพียบเลย <laughs> ย่างเข้ามาตลาดข้าวเดียวหลายๆเป็นหลาย ดีกว่าไปหาอยู่ป่าอยู่น้ำอยู่หาเบิดมือก็บ่ได้มาหาอยู่นี่สบายอืมจะเบิ่งหล่นมือเลยเอาโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ปิดไว้เพียงเท่านี้สุดท้ายนี้ก็ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายไปแล้ว